มื้อนี้มาตามแม่ดล ตลาดกลางดงเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขแล้ว เลขรถชนกันเพิ่นเคยถูกแบบนี้มาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า เลขรถชนกันมื้อเช้านี้ได้แล้วเพิ่นว่า ทะเบียนตัวใดไปลองติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาตามในทางเลขไม่ขาเนาะ
ค่ะ
อืมตลาดข้างดงโอ้เห็นได้ฟอร์มมันนี่คนหลายฟอร์มมัน บ่หลาย คนบ่หลายเนาะเงียบแน่เนาะอ๋อจะรับเพื่อนไปทางไหนได้เพื่อนไป
เป็นเลย
ไม่ได้เพื่อนไหม
ขายของจ้ะ
เพื่อนพอข้าปีใกล้ไปทางไหนบ่ไม่ใช่แล้วแม่
ไปเข้าสวนแล้ว
เอาสวนเด้ออ๋อ
จ้า
ตัวถึงสามตัวเด้อว่าหัน
บ่
อืม
เออ
บ่หวานเลยเด้อ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ้มาเขาเลยมาตลอดตลีเนาะ
หวังรวย
แล้วเราก็ลุยดีดีได้กับตะมันนี่ดอกหรือรางวัลที่หนึ่งที่สองเลยอยู่เนาะเอาต่อฮะ
ไปหานี่ไหมน้องอีหยังก็
อืม
คนบอกติดตามอยู่บอกติด
มันจับมันว่าแล้วว่า
เด้
แล้วว่าเสียจับมันนั่นสินนั่นเองโทษทางจับแล้วโอ้ยพลังงานเลยเออปลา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 
นี่หยังดอกกระเจียวจ้ะ
อ๋อ
เอ้ายายวาด แม่วาดจ้ะ
ปลาไหลได้นี่ปลาไหล
แม่วาด
ซื้อได้ปลาไหลเดี๋ยวเท่านี้นี่
อืมปานใด
กลับบ้านแล้วขายถึก
อย่างเนี้ยแหละ
เนี่ยแหละขายถึกๆมาเอา
จ้าเฮ็ดปานใด
โอ้เห็นกันได้ครับโอ้เห็นกันได้ครับการสี่สิบอืม
เฮ็ดก็ยังหลายๆอยู่เนาะ
โอ้ยไอ้โคเข้าเลยเนาะเห็ดเข็ม
เห็ดเห็ดปวกไหม
นั่นเท่
แต่ก็เห็ดปวกปวกไก่น้อยไหม
ปวดแค่น้อย นั่นว่าคิดเข็มมาแม่นเนาะ
แม่นบ่เห็ดปวกไก่น้อยเด้นะ
อืมเข็มปานห้อนบ่ครับเนี่ย
เห็ดมันมันเกิดน้ำโพนนำหยังอะ
อืมแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืมนี่มันเห็ดซื้อได้เนาะไม่เห็ดบ้านเฮาเนี่ย
เห็ดนี่
อันนี้ก็เห็นบ้านเฮา
ของบ้านเฮาเบิดบ่ครับอืม
บ้านเฮาหมดเลยบ่คานไปซื้อแต่อยู่ดงนี่ก็บ่
เจ้
บ้านเฮาหมดเลยว่าติ
อึดอยู่
อืมครับเนี่ยเห็ดโคกนี่ครับ
โคก
โคกเฮาเนี่ยโคกเฮาเนี่ยครับ
มีฮอดฮวก
เนี่ยห่วงเนาะ
ห่วงน้าบ้านค่ะ
ค่ะ
พอเราก็นอนดีแต่ฟันได้เลย
นอนสวาสว่าง
เออพยานอนดีแต่ฟันได้เลย
ฟันสว่าสว่าง นอนเซย
นอนสบายนะยาวนะครับนะอืม
จ้อมกุ้งจ้อมปลา
ก็กิน
จอมจะเสียบหน่อยเนาะ
แซ่บตัวซิมเบิ่งก็ได้
สมหอมไม่ห้อยเยอะ
กินสมปลาน้อยเนาะว่าบ่
หอมห่วยๆซาวบาทจ้ะถุงใหญ่ห้าสิบ
อืม
กินเป็นบ่
ปลาร้าบองรสแมงดา
เป็นอยู่เด้
โอ้ยเพิ่นกินบ่เป็น
หอมก็มี
ถ้ากินไปเด้กุ้งมันแซ่บเด้
สมปลาน้อย สมปลาน้อยแต่กินกับบักพริกหน่อย
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆหักกับพริกเม็ด
ว่าสมกุ้งกินเป็นเยอะ เขาน้อยกินแล้วเป็น
กินกับปลาแดก
อี
อันนี้มัน
อันนี้รสแมงดาจ้ะนะรสธรรมดาซื้อไปกินได้นักข้าวก็ได้
อันนี้กุ้งติ
ฟันดีไปแม่ฟันดีไป
บ่ได้ฝันหยังงวดนี้บ่ฝัน
เฮ้ยฟันอยู่
งวดนี้บ่ฝันงวดนี้นอนดีเลยบ่ฝัน
เด้
อันนี้
ฟันดีเด้อฟันดี
อันนี้มันอิหยังยายกุ้งติ
อันนี้อันกุ้งจ้ะ
จำกุ้ง
อันนี้ปลานี่กุ้ง
กุ้งว่า
จำไปจำเนาะ
ปลากับกุ้งเนาะ
กินจักเทียบ่
เขาเอิ้น
กินเป็นบ่
แต่ว่าอั่นพ่อใหญ่อยู่บ้านก็จะกินเป็นอยู่แต่ว่า
บ่เป็น
นี่ซิมเบิงนี่เอาไว้ซิมแซ่บแซ่บ
หนูบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
เอามือแกะซิมเลย
เขาก็เอาอันอิหยังอะเอา
จำจำ
เอากุ้งเนื้อปลา
กุ้งมันแซ่บเด้
ซิมบรสละอันนี้กุ้ง
คิดตอนทำแล้วเนาะ
แม่นซิมเลยแม่เอาไว้ซิมเพิ่นซิมเพิ่นเก่าสุคนเพราะว่ามันแซ่บมันนัวนัวดี
แซ่บอยู่
กินบ่เป็น
เอาถุงใหญ่หรือถุงหน่อย
เออไปเราไป
ถุงละซาวก็มี
เออทราบนี่
ซื้อน้ำในบ
เดี๋ยว่กันมากัน
เดี๋ยวกลับมาก่อนเพิ่นว่าเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่น
เออ
ถุงหน่อยก็มีเอาไปซิมก่อนมือหลัง
โอ้
จ้า
แซ่บกลับมาซื้อถุงใหญ่
มันมีแต่ผู้เฒ่าน้อยกินแล้วเพียงเนี่ยร้านน้อยไปนอนน้ำต่อครับ
จ้าเดี๋ยว
อ่าเห็นบ่น้องภูวิน
มันขึ้นมากแล้วกลับไปนอนหน่อยชีวิตนี่นะอ๋อมาแนวแนวไว้พันมา
น้องผู้วินกันนี่เด้จ้าน้องผู้วินตื่นแล้ว
ตื่นแล้วครับโอ้จับไปลูกหล่ะ จับไปเนาะโอ้คำโอ้คำโอ้คำ
เอ้ยพุ่นน่ะ นอนอยู่
ยังยังไม่เออ
คนดังเด้คนดังเหรอเด้ภูวินดังเหรอเด้
อ่าผู้วินคนดังเลยเด้อผู้วินเท่าน่ะตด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 
เพิ่นน่ะเพิ่นหาวฟังๆอยู่หาวอีหลี
เอออะไรเด้อเจ้า
ติเอาบ่ได้ติบ่รู้เนาะถ้าเด็กน้อยเขาก็สิเอา
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาเนาะท่านไหนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะมาใหม่เนาะฮอตกินเนาะ
จ้า คนละหอ
หยังปิดติ
มือบันศีล
คิดว่าเป็นไงไหม
ปิดไว้ก่อน
เออเออเอามาอืมบักลาผู้พี่น้องกันฟันเอาแม่ม่อนนี่แหละ
แม่ม่อนกับท่านในฝันอยู่ไอ้
เอาแม่ว่าแล้วฟันกันวะ
แม่
อืมนะครับเอาแม่ม่อนไปเขากับป้าใส่แม่รุ่นหมดแล้วต่อใจต่อ แม่ม่อนท่านไหนได้ดีกว่าคอยทอดนั่นแม่เนาะ
บ่เห็นเลาหลายมื้อ
เดี๋ยวนี้ไม่ดูเนี่ยไม่ดูตั้งแต่ไว้ของแท้
<laughs> แม่ดุลจั่งได้ไวของแท้
ชิมก่อนละครับแบบ
<laughs> ซิม
อ่าชิมเลยพี่น้องเด้อน่าจะแซ่บนู่นนู่นดูเนี่ยเด้อนะครับว่าก็จำเปจำเปนะ
แต่ว่าบ่เห็นเลามาขายของเนาะมาบ่หั้นบางสองมื้อบ่เห็น
ยุดไปถามเขา
ติ
อืมครับครับ
พากันมาบ่
แต่ว่าบ่
อืม
ครับ
บ่เห็น
เว้าอยู่ คิดว่ามึงเจ้าสิมาอยู่ขอยไปถาม
อืม
มาอยู่เดี๋ยวหาอยู่บ่เห็นเลาบ่เห็นมา
เขาคอยว่า รอบเลขออกบ่มามือเลขออกก็บ่มา
ครับ มา
ก่อนเลขออกก็บ่มา
เออลูกไฟมาอยู่
อืม
เนี่ยมา
มา มาดูอยู่แต่ว่าบ่เห็น
จ้ะ
อืม ได้ไปแม่ตัวดีมันฮะ
ได้ตัวดีได้ได้ตัวดีเมื่อเช้านี่แล้วรถต่ำกัน
แม่
อ่า
ที่ใส่หนาเนี่ยว่าบ่
เอารถไหลจากพี่ไหมพูดไหมไปตำรถคันหนึ่งอยู่พุ่นไหม
เด้ ปาด
ทะเบียนห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
หาศูนย์หาหนึ่ง
อืม
ขั้นขั้นถึงตำยังแม่
แมนหาศูนย์หาหนึ่ง
ขั้นถึงตำเนาะ
เออขั้น
ขั้นไปตำเขาเขาบอกเลยแต่เขา
เจ้
ติเอาเอาเอาขั้นใด
ขั้น ป้าบานขั้นถึกต่ำเบอร์หยัง
กันลงไปต่ำเป็นบ่
เออสามเก้าแปดศูนย์สามเก้าจอดอยู่
เราจอด
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่แล่นไปต่ำ
หาหนึ่งไปตำโอ
อืม้ สามเก้า
อืม
อืมแปดเอา
เดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อนไม่ตื่น
เขียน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 แปดศูนย์สามเก้าห้าสิบบาทได้ไหมเด้อ
ตอบไปไปตอบไป
ขั้นนะครับ
เออไล่กัน
เพิ่นมาเคยเคยชนอยู่นี่เคยออกเล่นหลายเทียอยู่
ออกคือ
ออกมาจับมาแม่
แมนแมนแต่มันก็โดนโดนๆส้นเนาะมันไหลกันโดนโดนๆพระเจ้าก็ถือ
อันนี้ ครับ อันนี้อยู่ซื้อได้หลายที่ทนเนาะ
แมนรถมันจอดนิ่งไหม
รถจอดนิ่งมันมีคนขับ
บ่มีคนขับรถเพิ่นเพิ่นบ่ดึงเบรกมือไหมเพิ่นลงมาซื้อของรถมันแล่นจากพี่ไหมพูดแม่ไก่บางครั้งที่ฝากบ้าน
อืม ป๊าดสุดคนอ่ะ
เออไก่คือหยังนี่เนาะ
ขับรถจอดอยู่นะครับ ที่เขาจะมาส้นนะครับ คือแปดศูนย์สามเก้า
เออผู้คนจอดน่ะเพิ่นเข้าใจว่าเป็นหยังรถคือบ่หลีกเล่าความหมายเป็นหยังจังตรงไปหาเล่าเล่าก็เราอยู่ในรถด้วยซ้ำนะคนขับคันนั้นคันที่จอดคันที่จอดนั่นเราจอดอยู่เรานึกเราคิดว่าเพิ่นสิหักออกรถมันบ่มีคนก็บ่หักได้แล้วมันก็
เออเออ อื มครับขั้นจอดเนาะ ครับ
จุไปกับเราเลยแล้วเนาะเออ
ตู้เลยเด้ ขั้นถูกส้นขั้นไปส้นเขานะครับคือ
แม่น
นะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งขั้นไปส้นเขานะครับเนาะต้องแยกนะครับรถจอดคือรถจอดซื่อๆ
อืม อืม
ส่วนขั้นไปชนเขาเนี่ยคือห้าศูนย์ห้าหนึ่งแม่โดนน้ำหนักห้าศูนย์กับแปดเก้าเด้อนะครับ พี่น้องมักรถจอดก็คือขั้นถูกชนนั่นแหละแปดศูนย์สามเก้าส่วนขั้นที่ไหลไปชนเขาเนี่ยคือห้าศูนย์ห้าหนึ่งมักตัวใดก็ตัดเอาเนาะไม่ตื่นเนาะสิหลายตัวเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มันนะแม่ดุลเด้อนะครับเพิ่นก็มีหน้าทางตัวนี้เราแบ่งปันพี่น้องซี่นะครับอืมเพิ่นก็เพิ่นว่าเคยเขาเคยถึงไหมอืมเคยมีโชคโยแบบนี้นะ
มันเปิดก่อนก็คือได้หลายนาทีก่อน
หลายคนไปนั่งจากกระท้ายเล่นนี่ไปซะละ
อันนี้ได้สาม
เอาให้โชคให้มันนะแม่ดุลเด้อนะครับบ่ได้อยากอุดหนุนกับแวะเวียนเนาะ
อ่า
FC บ่ได้โชคมันก็มาอุดหนุนเด้อนะครับอืม
จ้ะ จ้ะ ให้มาอุดหนุนให้มันมันๆ
ให้มันหมานมันว่า
เออ
พี่น้องมีโชคถือน้ำก็ดีใจแล้วเพิ่นว่า
แม่น
นะครับผู้ใดอยากสนับสนุนก็โทรมาสั่งได้เนาะ
ได้อ่าแม่น
เอาฝากทุกเบอร์โทรนะแม่
จ้ะขายปีกขายทรงหนังต้มค่ะ ขาจอกอีกแก้วง่ว
เออ
จ้ะ
ร้านแม่ดุล
เอ่อร้านแม่ดนดงละเนง
เอา
ศูนย์เก้าสองหกสามสองหนึ่งสี่ศูนย์สองค่ะ
เอาอีกเขียวหนึ่งครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสองหกสามสองหนึ่งสี่ศูนย์สองค่ะ
ครับผมโทรสั่งหน่อยเด้อนะครับ
จ้ะโทรสั่งได้ค่ะ
เพื่อล็อกเบอร์ไว้
เอ่อ
เขียนเบอร์ไว้ล็อกไว้
แม่ จ้ะมีราคาส่งพร้อม
ครับมีราคาส่งความเนาะ
จ้า อยู่ไกลเฮาก็ไปส่งให้ได้ค่ะ
โอ้ไกลๆเขาหนึ่งส่งความนะครับ
แม่นแม่นมีมีรถไปส่งให้พร้อมค่ะเอาไปขายนั่น
ครับผม ขายกันไปขายต่อได้นะ
เฮาเออแม่นแม่นแม่น
หรืออยากกินทางไกลกับส่งได้กัน
เอาได้เถอะ
ทั่วประเทศเนาะสำหรับในทางแม่ดุลเด้อนะครับหรือจะโทษได้เลขกับโทษมาอะไรกัน
ที่ จ้าได้ค่ะได้
หาให้โชคให้มานั่งเดินเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
จ้า มาเวลามาซิมได้มา
ติดตามเราชมเอาโชคที่เลขที่หนึ่งมาตีฮะอ่านะครับ สรุปว่าวันนี้แม่ดุลมีเลขรถไหลนะครับ
ขาคอเอ็นแก้วจ้า
ส้นกันอยู่นี่ในหน้าตลาดนี่แหละแต่ว่ามันเคยไหลแบบนี้เคยถือมาแล้วดูอยู่นะแต่ว่าโดดๆมันยังสิไหลทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถที่จอดอยู่ซื้อเขาไหลมาส้นนะครับ คือ
อ่า
แปดศูนย์สามเก้านะครับ ส่วนรถคันที่ไหลไปชนเพิ่นคือห้าศูนย์ห้าหนึ่งแม่ดนมักห้าศูนย์กับแปดเก้าเด้อนะครับเป็นวานในวันนี้นะครับเนาะ
อาซิมเด้อแม่เด้อซิมได้ค่ะ
พี่น้อง จะมักเลขรถไปถูกชนนะขึ้นรถจอดซื้อๆนะครับแต่สามารถซื้อแปดศูนย์กับสามเก้าได้นะครับ
ขางัวเล็บงัวเอ็นแก้ว เป็นเล็บเป็นเอ็นแก้วไหมแม่
ส่วนคันที่ไหลไปส้นเพิ่นนี่
เล็บงัว
คือหาศูนย์หาหนึ่งเนาะ
แม่มาเข้ามาเบิ่ง
นะครับ
ซุมนี่เป็นเล็บเป็นเอ็นแก้วเฮาหั่นแล้วโลละร้อย
อืม แล้วแต่พี่น้องมักแบบใดก็ให้โชคให้มา
ค่ะ
อันนี้หนังล้วนโลละร้อยค่ะ
เนาะก็ ฝันแม่ดุลเด้อนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันได้ราคาเดียวกันซุมนี้เฮาใส่เล็บเอ็นแก้วร่วมได้เลย
ให้โชคเพราะมันฝัน เป็นเลขนั้นเลขรถไหลส้นกันหลี
เอารถไหลชนกัน
ร้อยเดียวกัน
อ่าครับครับโชคกันมาเด้อนะครับสวัสดีครับ
แม่เอาโลนึงให้สิบเอ็ดขีดค่ะแต่อันนี้ถุงละครึ่งโลเด้อจ้ะ
ไปขอบปิด ปิดแล้วจ้ะ
เอากับพี่บวกครับบางน้อยเลย
มีแก้วให้พร้อมค่ะแม่
เอาจิ
เออ
บ่เอาในนี่ตัก